วันนี้จะพาไปดูสินเชื่อของธนาคารออมสินที่ยังเปิดให้สมัครอยู่ THANYARAT CHAD-HAI สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะพาไปดูสินเชื่อเพื่อคุณ เป็นสินเชื่อที่ตอบสนองนโยบายของรัฐบาลค่ะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน ในการดำรงชีพ ฟื้นฟูอาชีพหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งสินเชื่อนี้นะคะเขาจะให้สมัครถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ THANYARAT จะมาเจาะลึกเรื่องวิธีการสมัคร เพื่อเป็นแนวทางให้กับบุคคลที่ยังไม่เคยสมัครสินเชื่อนี้ค่ะ สำหรับสินเชื่อเพื่อคุณนี้นะคะ ให้วงเงินสูงสุดถึง สามหมื่น บาทต่อคน ระยะการผ่อนชำระ สอง ปีหรือ ยี่สิบสี่ งวดค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน สำหรับคุณสมบัติในการสมัครนะคะ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน หกสิบ ปีค่ะสำหรับลูกค้าเดิมนะคะ ที่ประกอบอาชีพอิสระ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะการผ่อนชำระต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีค่ะ มีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ มีถิ่นที่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของออมสินค่ะ เป็นลูกค้าตามกลุ่มเป้าหมายของธนาคารกำหนด สอง กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มแรก ลูกค้าเดิมของโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐ ที่ธนาคารได้คัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด โดยต้องมีประวัติการผ่อนชำระที่ดีติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือนค่ะ และไม่มีหนี้ค้างชำระ หรือปิดหนี้บัญชีแล้ว กลุ่มที่สอง เป็นลูกค้าเดิมหรือลูกค้าใหม่ ที่มีรายได้ประจำต้องมีสลิปเงินเดือนเท่านั้นค่ะ ไปดูเอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ สำหรับพนักงานประจำ หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงและสำเนา สอง สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด สาม สเตทเมนต์ย้อนหลังเดือนล่าสุดค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงและสำเนา ภาพถ่ายกิจการค่ะ ไปดูวิธีขั้นตอนการสมัครกันบ้างค่ะ อันดับแรกให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ออมสินค่ะ เลือกสินเชื่อเพื่อคุณ เมื่อท่านเข้าไปแล้วนะคะ ท่านเลื่อนลงมาล่างสุด กดปุ่มลงทะเบียนจองสิทธิ์ค่ะ จากนั้นท่านจะเข้าสู่หน้ารายละเอียดต่างๆ ข้อกำหนดและเงื่อนไข ให้ท่านติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดยืนยันค่ะ ให้ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และกรอกประเภทลูกค้า จากนั้นกดตรวจสอบค่ะ ผลจะแสดงทันทีค่ะ หากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ในการสมัคร ข้อความด้านบนจะขึ้นในแถบสีแดง คุณสมบัติไม่ตรงตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร หากท่านมีสิทธิ์ในการสมัคร หรือคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ของธนาคาร หน้าต่อไปค่ะท่านจะได้กรอกข้อมูลส่วนตัว อาชีพ รวมไปถึงแนบเอกสารแสดงรายได้เช่น สลิปเงินเดือน และสเตทเมนต์เดือนล่าสุดค่ะ จากนั้นให้ท่านเลือกจังหวัด อำเภอ ธนาคารที่ท่านต้องการไปยื่นเอกสาร วันเวลาที่ท่านต้องไปยื่นเอกสารค่ะ จากนั้นให้ท่านใส่ตัวเลขตามรูปภาพ กดยืนยันค่ะ เมื่อท่านลงทะเบียนจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นให้ท่านเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ กดปุ่มด้านขวามือ ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านผูกกับแอป MyMo ไว้ จากนั้นกดตรวจสอบค่ะ จากนั้นระบบจะแสดงผลตารางนัดธนาคารสาขา วันเวลาในการยื่นเอกสาร ให้ท่านสังเกตด้านล่างสุดค่ะ สถานะจะขึ้นว่า รอดำเนินการ เมื่อท่านทราบวันเวลานัดหมายแล้ว ให้ท่านเตรียมเอกสารไปยื่น ตามวันเวลาที่กำหนดค่ะ หากท่านไม่สะดวกในเวลาดังกล่าว ให้ท่านโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าค่ะ ในสาขานั้นๆ เพื่อรับทราบหรือทำการนัดหมายเวลาใหม่ ในการยื่นเอกสารอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ท่านยื่นเอกสารที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านรอการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ โดยจะแจ้งผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ และเป็นข้อความสั้นๆ ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ และท่านยังสามารถเข้าไปตรวจสอบผลการอนุมัติสินเชื่อเพื่อคุณได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ ผ่านช่องทางเว็บไซต์ธนาคารออมสินค่ะ โดยเข้าไปหน้าตรวจสอบสิทธิ์ค่ะ กรอกเลขบัตรประชาชน และเบอร์โทรศัพท์ของตนเอง จากนั้นกดตรวจสอบค่ะ ให้ท่านสังเกตสถานะด้านล่างสุดค่ะ สถานะท่านจะถูกเปลี่ยนไป จากรอดำเนินการ จะเป็นอยู่ระหว่างการพิจารณาค่ะ แสดงว่าธนาคารได้รับเอกสารของท่านเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อให้ท่านค่ะ หากสถานะของท่านขึ้นว่าอนุมัติ ให้ท่านรอข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือท่านสามารถเข้าไปตรวจเช็คในแอป MyMo ตรงแจ้งเตือนข้อความค่ะ หากท่านได้รับทั้งข้อความ ทั้งการแจ้งเตือนในแอป MyMo แล้ว ให้ท่านเข้าไปทำสัญญากู้อิเล็กทรอนิกส์ผ่านแอป MyMo ภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะ หากท่านทำสัญญาเสร็จเรียบร้อย ระบบจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อเพื่อคุณค่ะ แนะนำวิธีการสมัครเป็นแนวทางให้กับบุคคลที่ต้องการสมัครสินเชื่อนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ